สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่ากันดีกว่า เป็นเรื่องราวของชายผู้กำราบผี มีนามว่าสมหมาย
ที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่สงบดี แต่ในยามวิกาลมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะมีเสือสมิงสองตัว มีนามว่า เจิด และจ๊าด
แม่เสือสาวในตาสวยอ่อนระทวย
ข้าคือเสือสมิง มีนามว่าเจิด
ส่วนข้าคือมือขวาของท่านเจิด มีนามว่าจ๊าด
เฮ้ยพวกแกสองตัว มาทำตัวกร่างในถิ่นของข้าแบบนี้ ระวังเจอดีนะเว้ย
แล้วมันทำไมวะไอ้แก่
โอ้โห ผมว่ากูแก่ เฮ้ยพวกเองจัดการมันดิ
โอ้โหจัดให้ครับเฮีย
แย่แล้วจะเป็นแบบนี้เราตายแน่ สงสัยต้องใช้แผนลับแล้ว เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ไหนวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วมันหายไปไหนวะ
โถยไฟโดนมันหลอกเลยเนี่ย โถยเสือเซ็งว่ะ เสือเซ็ง
โอ้เดี๋ยวมีวิชาจากคุณโชคไม่งั้นเราคงตายไปแล้ว
ข่าวเรื่องของเสือสมิงได้ดังออกไปจนได้ไปเข้าหูของกลุ่มสมหมาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเองดูนี่ดิ ข่าวเรื่องสมิงร้ายฆ่าตายยกหมู่บ้าน
เฮ้ยข่าวบ้าอะไรวะพี่ผมว่า fake news แน่เลย
งั้นเราไปพิสูจน์กันปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะพี่ผมขี้เกียจไป
ขี้เกียจหรือกลัวกันแน่วะ
ไม่ได้กลัว
โถโตเป็นควายแล้วยังจะกลัวผีอีกวายวายวายไอปองกลัวผีไอปองกลัวผี
ไม่ได้กลัวเว้ยไปก็ได้วะ
ดีงั้นเราไปกันเลย
ทั้งสามคนได้เดินทางมาจนถึงหมู่บ้านที่ว่ากันว่ามีเสือสมิงร้ายออกมาอาละวาด
ที่นี่น่ะเหรอ คือที่ที่จิตพูดถึง
ใช่แล้วแหละเพื่อน love ที่นี่แหละ
เรากลับกันเถอะพี่ ที่นี่มันน่ากลัว
เฮ้ยไอ้ปองมาขนาดนี้แล้วจะกลับเลยมันก็เสียเที่ยวดิวะ เนอะสมหมาย
ฉันว่าเรากลับเลยก็ดีนะ
บ้าเปล่ามาแล้วก็ต้องไปให้สุดดิวะ
ทั้งสามคนได้เดินเสวียไปทั่วหมู่บ้านสักพักหนึ่งเขาก็ได้เจอเข้ากับนายอำเภอ
เฮ้ยพวกเองมาทำอะไรที่นี่อยากตายหรือไง
ใครเนี่ยพี่ เจอกันครั้งแรกก็พูดจาปากเสียใส่ซะละ
พี่ว่าคงเกี่ยวกับเรื่องเสือสมิงร้ายฆ่าคนตายยกหมู่บ้านแน่
ที่นี่ไม่ใช่ที่เด็กกระโปโลอย่างพวกเองจะมาอยู่นะเว้ย
อ้าวเฮ้ยพูดงี้ใส่แม่งเลยไหม
ๆเดี๋ยวใจเย็นนะน้องเดี๋ยวพี่เจรจาจาระเจให้ ลุงครับใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเล่าให้ผมฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้
นายอำเภอได้เล่าเรื่องราวของเสือสมิงเจิดและจาร์ดให้ทั้งสามฟัง
อ๋อเรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง
จะรู้แล้วก็รีบกลับไปซะ
อ้าวลุงผมเดินทางมาตั้งไกลจะให้กลับเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยพวกเองนี่พูดไม่ฟังหรือไงบอกให้ไปก็ไปไง หรืออยากมาเป็นอาหารให้เสือสมิงที่นี่
ไม่เป็นอะไรหรอกครับลุงให้พวกผมช่วยเถอะ ถ้าพวกเราร่วมมือกัน ต้องทำอะไรได้แน่ๆอย่างที่เขาว่ากันนะครับสามัคคีคือพลัง
เฮ้ย จะแบบนั้นก็ได้นะแต่พวกเองต้องไปพบคนคนหนึ่งก่อน
นายอำเภอได้พาทั้งสามคนมาถึงที่อยู่ของหมอผีชื่อดัง
นั่นหลวงปู่โชค
แล้วนั่นใครครับ
เด็กนั่นน่ะเหรอชื่อย่านอ่ะ
ใช่ญาติเด็กบ้านปะครับ
นี่เรื่องสมหมายนะไม่ใช่โฟคิง
กราบท่านหลวง
ข้ารู้อยู่แล้วว่าพวกเจ้าต้องมา
บทโคตรเบียวเลยครับท่าน
พี่ผมว่าจะเอาเบียวแบบเนี้ยไม่ใช่เรื่องปะ
เฮ้ยไอเด็กนี่คิดว่าตัวเองออกมาจากโฟคิงหรือไงวะ
ทำไมอ่ะหรือจะเอา
ก็มาดิน้อง
หยุด เอ็งนี่มันใจร้อนจริงๆเลยไอ้ญาติ ข้าขอโทษแทนเจ้าญาติด้วย
ผมว่าเรานอกเรื่องกันมามากเกินแล้วนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าเราจะจัดการเจ้าเสือสมิงนั่นยังไงดี
พวกมันเป็นเสือสมิงฝาแฝดหากเราจัดการมันได้ตัวหนึ่งอีกตัวก็จะสิ้นฤทธิ์
เราจะฆ่ามันยังไงครับเนี่ยอาวุธก็ไม่มี
แต่หลวงปู่มี นี่คือมีดอาคม หากใช้เจ้านี่แทงไปที่ตัวมันฤทธิ์ของเสือสมิงจะหมด <laughs> เจ้าเสือสมิงคืนนี้คือวันตายของเจ้า
หลังจากที่ทุกคนได้วางแผนกับการจัดการเสือสมิงแล้ว ตอนนี้ทุกคนก็ได้ซุ่มรอเวลาอยู่
แผนจะสำเร็จจริงๆเหรอครับท่าน
ข้าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
อ้าว อย่างนี้ใครซวยนี่
วันนี้ไม่เราก็มันต้องตายไปข้างหนึ่ง
ผมบอกแล้วพี่ หลวงปู่มันเบี้ยว
ตูได้ยินนะเว้ย
ทุกคนเงียบหน่อย มันมาแล้ว
และแล้วเสือสมิงก็ได้ปรากฏตัวออกมา
ข้าว่าข้าจะกลิ่นมนุษย์
โอ้โหท่าน แปรงฟันบ้างก็ได้นะเนี่ย กินปากมาเชียร์
กวนตีนนะมึงอะ
เฮ้ย เจ้าเสือสมิง วันนี้แหละวันตายของเจ้า
อ้าว เจอกันอีกแล้วนะนายกำพือ แล้ววันนี้พาไอ้ไก่อ่อนที่ไหนมาเนี่ย
โอหังนักเจ้าเสือสมิง วันนี้ข้าจะจัดการเจ้าซะ
แน่จริงก็เข้ามาเลย
เออ พวกข้าแน่จริงอยู่แล้ว
ผมว่าเข้าทีละคนคงไม่ work งั้นเราก็ไปกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยมาหมดขนาดนี้ก็แย่ดิ จ๊าดจ๊าดอย่ามัวแต่ยืนดู มาช่วยกูหน่อย
แต่จ๊าดกลับยืนดูไม่ขยับไปไหน
ใช้ไม่ได้เลยนี่
แรงจะเป็นบ้าเลยเจ้านี่
แต่จังหวะที่ทุกคนกำลังสิ้นหวัง ทว่าจ๊าดได้วิ่งเข้าไปล็อกตัวของเจิดเอาไว้
มันเกิดอะไรขึ้นวะนั่น
ไม่รู้ล่ะ แต่ตอนเนี้ยจัดการมันเลย
หลวงปู่ได้ใช้จังหวะที่สองเสือสมิงกำลังทะเลาะกัน ได้วิ่งเข้าไปแทงทั้งสองด้วยมีดอาคม หลังจากนั้นได้เกิดแสงสว่างขึ้น และจากร่างของเสือสมิงก็ได้กลับกลายเป็นเด็กสองคน
ไปสู่สุคติเถอะนะลูกพ่อ
ความจริงก็คือ เสือสมิงทั้งสองตัวนั้นเป็นลูกฝาแฝดของหลวงปู่โชค แต่ได้โดนอาคมมนต์ดำของหลวงปู่โชค เข้าตัวทำให้กลายเป็นเสือสมิงในที่สุด
จบสักทีสินะ เรื่องราวแสนยาวนาน
ขอบคุณพวกเจ้ามากนะ ถ้าไม่ได้พวกเจ้า หมู่บ้านนี้คงกลายเป็นสุสานแน่
ไม่หรอกครับ ที่ผ่านทุกอย่างมาได้ก็เพราะเราช่วยกันทั้งนั้นแหละ หากเราไม่ช่วยกันจัดการเจ้าสมิงนั่น พวกเราคงตายกันไปแล้วล่ะครับ
อย่าลืมสิครับ สามัคคีคือพลัง
นั่นสินะ